สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟู แฟมิลี่ นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกนะคะทุกคนไปกันเลยจ้า
ซาวสี่
หน้าทางตะวันตก
ซาวสี่กิโล
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เจ็ดโมงก่อนเช้าอะ
เรื่องตอนเช้าก็อยู่แถวนี้เนี่ย
ว้ายลงจากรถเย็นรถ
แสดงว่ามันก็ต้องมีหมองกักเส้นเนาะหน่อยเนาะ
ฮะ
แสดงว่าต้องมีหมองกักเส้นแม่นบ่
เขาอาจสิบ่ให้กลางก็ได้ โอ้ยคือไก่แท้เนี่ย
หมองกักที่นั่นนี่ที่คักเนาะเออ แล้วต้นไม้วะเริ่มหนาวแล้วมื้อนี้มัน
เอออากาศเย็นแล้ว
โอ้หนาวเลยอยู่ข้างนอกก็ร้อน
เออ
จังหวัดอีสานเนาะหนาว
ร้อยห้าสิบเมตร
โอ้ย
ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่
โอ้โห บ่ได้มาหลายปีแล้ว
เนี่ยสัมภาระบาท
ว่าอยู่มันไม่ได้ก็ได้เนาะ
มากับสองหนุ่มอีกแล้ววันนี้ น้ำตกมวกเหล็ก เราก็มาจุดคัดกรองก่อนนะจ้าทุกคน ป่าในเมือง ทางเดินเข้าน้ำตกก็ประมาณร้อยห้าสิบเมตร นี่น้ำตกมวกเหล็กจ้า
เนี่ยต้น ต้นสีฟ้า ต้นโอ้มันนี่กับต้นข้างล่างกิน ล่างมันไม่ได้อยู่
ไอ้ที่ว่าอยากมา
มากับหนุ่มๆค่ะวันนี้ มากับหนุ่มๆทุกวันเลยค่ะ สองหนุ่ม บรรยากาศสุดยอดเลย
ไม่อ่ะ
ดูดิ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลยค่ะ ป่าในเมือง เขาเรียกป่าในเมืองค่ะ น้ำตกมวกเหล็กนะจ๊ะ ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนั้นเลย ไปยืนตรงต้นไม้ดิดูดิต้นไม้ใหญ่มากเลย ต้นยางนา เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ เขาเรียกป่าในเมืองนะคะเนี่ย น้ำตกมวกเหล็กนะคะทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูน้ำตกค่ะ เป็นไง
เขาขาวเกิดอยู่นะ
บรรยากาศ สุดยอด
สวยมาก สวยมากสวยมาก เขาออกเงินบอก
อืม
หมวกเหล็ก
อยู่กับธรรมชาติน้ำตกมวกเหล็ก สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว มาดูบรรยากาศน้ำตกมวกเหล็กนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน สวยงามมากเลยจ้า เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะทุกคน คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เป็นวัน วันหยุดอ่ะ คนก็เยอะอยู่นะ ต้นเลย คนเยอะมากเลย
นิสัยเลยน้ำตกมวกเหล็กนะ ไปถ่ายน้ำตกได้นี่
ไปไปคือกันเนาะ
โอ้ยคนเยอะ นี่ต้นยางนา
โอ้เฮาอยู่ตำเหนือ นี่ไง สะพานปากช่อง มันเป็นอ่าคล้ายๆว่าเขตรอยต่อเนี่ย
ระหว่างปากช่องกับ
กำลังเดินทาง สู่ปากช่องมันอยู่
ปากช่องโอ้
มันเป็นในเขตรอยต่อเนาะ บอกเลย
มองนี่มวกเหล็ก มองเที่ยวยืนอยู่ในมวกเหล็ก แต่ข้างหน้าเนี่ย เป็นปากช่อง
เออบอกทำมา
อ๋อ อุ้ยคนหลาย
ว่าไปทีมงานเป็นประมาณว่าธรรมดาเห็นหน้าเนาะ นี่เนาะต้องมากินนี่เนาะ
เนี่ยพวกเราไม่ตายเลยหน้า
ปีเนียนนะ ถอดเสื้อนี่แหละ ไม่ไม่ถอดเสื้อขาวออกไปเลยปีเนียนของเขาเลย
ฮะ
ว่าน้องกันนะ
<laughs> เขาเป็นแกะดำที่สุดละ
นี่เลยเขาบอกว่าสภาพ
โอ้ยสะพานนี่ ได้กี่คนวะเนี่ย สะพานเนี่ยได้กี่คนนะ โอ้นี่ค่ะน้ำตกมวกเหล็ก โอ้ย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 สี
ได้ลูกได้
มัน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 
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปไอ้ตามมันต้นหินนะ ปาดมาต้น นี่ไปอาบไปอาบน้ำเลยนะไปถ่ายรูป
โดด
คนหลายโพด
ก็ให้แบบ
สะพานน่ะมันแกว่ง
นี่นี่แฟรี่
ปากไว้ปากไว้
เออเนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่อยู่มวกเหล็กอยู่นี่ฮอดปากช่องแล้ว
เดี๋ยวพี่จะโทรหาเด้อจ้ะแค่นี้ก่อน น่าจะใช่อยู่เอาเม็ดออก
โอ้ยมึนเลย
ดู ใจยังไม่เห็นเลย อ่า
เนี่ย ที่ผมจะมาปลูกแม่นี่แหละ
ต้นมะเดื่อ ป๊าด ใหญ่แท้น่ะ
เอาไหนพากูไป
ถึงแล้วค่ะน้ำตกมวกเหล็กค่ะ คนเยอะมากเลยวันนี้ น่าจะเป็นวันหยุดด้วยแหละคนก็เลยเยอะ
นั่งนั่งที่ได้
เออ
ก็แต่ไปนั่งย้อนขาอยู่นะ เห็นมันขาเลย
ไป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 ก่อน
มาแล้วเหรอ
เดินไปเรื่อยๆก่อน
ทำยากได้เหรอ
สวยงามมากเลยค่ะทุกคนแต่วันนี้คนเยอะไปหน่อยค่ะ
ตกมวกเหล็กของเรานะครับ เป็นแหล่งโอโซนระดับแปดของประเทศนะครับ อากาศจะดีนะครับสูดบรรยากาศบริสุทธิ์นะครับตกมวกเหล็กนะครับ ก็จะมีถ้ำให้ดูนะครับ ปากถ้ำใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้ำใหญ่นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะมีสามถ้ำนะครับน้ำตกมวกเหล็กแต่เราไม่ได้บอกมันมากนะครับ เราไม่ได้ลงไปโดดเที่ยวอะไรนะครับ น้ำเล่นได้นะครับ น้ำใสนะครับเล่นได้นะครับก่อนหน้านี้น้ำจะขุ่นน้ำแดงเราไม่ให้เล่นนะครับเป็นน้ำนะครับกาแฟบริการนะครับ ด้านบนเลยนะครับ มีร้านกาแฟนะครับ กาแฟสดนะครับกาแฟเย็นนะครับนะครับ
สี สี เอากล้องไปถ่ายไอ้แน่ เอา
มันจะจบเลยเดี๋ยว
เอาสิ
เอาไหมทางนี้ อ่าเออมา เออ
เออเนาะ ถ่ายบ่เป็นเนาะสีไผเนี่ย
ไม่คือไปทางไปทางของที่ เนี่ยซื้อของ
เปิดแล้ว แหล่งโอโซนอันดับแปดของประเทศ
ที่ในบ้านที่นี่
แบบนี้
ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะ อยู่กับธรรมชาติ
สิบนาทีเลย มันไปเดินตรงไหนอยู่วะนี่ไงเดินสะพานนี่ไงนี่
ก็เดินสะพานข้าม นาทีเดียวมั้ง จากปากช่องถึงมวกเหล็ก เมื่อกี้นี่สะพานมันนั่นนั่นเนาะคนหลายโพดนะ
โอ้ยบ่ได้มายังไงเลยแต่บ่จัก
สะพานมันแกว่ง
ว่าว่าเปิดบ่ได้มายังไงแล้วก็ทำบ่จักกันเนาะ
โอ้ยขับรถเมื่อไปสถานลูกไห้
เออ
ขับรถเมื่อบ้านเสือเหรอ
ถ่ายอีกแล้ว
ไปอย่างเดียว
เราเห็นทางท้ายสองข้างทางนี้ก็ทางคุณ นะ
ถอดหน้ากาก
นะมันเป็นดอกคน
เนาะ โอ้ยมันบ่มักสิเลย
คือว่ามันมันเบิดหน้ามันก็บ่มีแล้ว
เออมาเที่ยวน้ำตกก็ต้องมายามน้ำเนาะ อยู่บนสะพานนะ
ไปกินน้ำตกก็ไปร้านลาบ
แม่นอยากกินก็ไปลาดลาบถ้าอยากมาเที่ยวก็มาหน้าน้ำ อุ๊ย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 
ตามร้านเลยนะ
ฟังฟ้าไปฟังผมเลย
ข้ามขัวข้ามขัวเขาเอิ้นอันนี้
เอ้าหัว หัวครับ
มวกเหล็กยินดีต้อนรับ
ได้บ่
ทางนู้นมวกเหล็กยินดีต้อนรับทางนี้ ปากช่องยินดีต้อนรับ เดินข้ามอำเภอภายในหนึ่งนาที
เยอะแล้วเนาะ ได้แล้ว
หวาน
ท้องหลางต้นท้องหลาง
บ้านนี้ถึงเขาเขาครับผม
แต่กูได้เป็นคนสั่งที่ต้นไม้เนาะ
บ่มีการค้ากันบ่มีหยังกันก็พอ
ใช่
มีคนฉลาด
ถ่ายวิกกี้
โอ้เป็นที่สุด
ขึ้นขึ้นขึ้นเขาบัดนี้
ลงน้ำขึ้นทึ่ง เปลี่ยนเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เขาถึงบอกว่าปลูกพะยูงให้คิดเบิ่งก่อนแม่นบ่
ไปคิดถึงก่อน
ก่อนที่สิปลูก
เออก่อนที่จะปลูกต้องจ้างงามต้องซื้อปืนมาไว้
เออ
เออ มันมันเขาขอเสียเขาในสี่แล้วเขาว่าปลูกมาอยู่
<laughs> ย่านคนมาลักอุ้ย
นั่นแหละ
อุ้ยกระเป๋าใหญ่แท้ลูก
ข้อเสียของการปลูกพะยูงนะ
อยากชวนมาละ
เออต้องนอนเฝ้ากับตัวที่ดี ต้องมีอาวุธครบมือ เนี่ยต้นมะฮอกกานีงามเลย เลยมันสิสะดุดไปเลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามช่องหัวฟู แฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องหัวฟู แฟมิลี่นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่